สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อเลโก้ไททานิคกันนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ที่เราเล่นเลโก้ที่ต่อตึกให้สูงกันนะครับจำได้ไหมครับ ทุกคนครับ แต่วันนี้เราจะมาต่อไททานิคกันนะครับ เตรียมอันนี้เตรียมมือสี่อันนะครับ แล้วต่อไปเตรียมอันนี้สองอันนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เอาไว้ต่อให้มันยึดกันครับ เอออันนั้นเสียงน้องไอจีเลยครับ ต่อผิดไปไหนนะครับ ต้องเอาแบบนี้นะครับ ที่น่าว่าต้องเอาแบบนี้นะครับ นี่นะครับจะได้หนึ่ง หนึ่งอันนี้นะครับท่อของผมนะครับที่มีควันออกมานะครับ เราไปช่างที่จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ต้องเว้นวรรคด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเปิด หาเจอที่สี่นะครับ อ๋อดูแล้ว ดูแล้วนะครับ อ๋อต้องเอาอันนี้มาอีกหนึ่งอันนะครับก็จะต่ออีกนะครับ แค่นี้ สีเหลืองมาอีกหนึ่งอัน แล้วก็อีกสองอันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับต้องเอาสีเหลืองมาอีกหนึ่งอันนะครับก็จะสี่อันนะครับ อย่าไปเด็ดนะครับจะได้เข้าไป ขาดอะไรไปบางอย่างนะครับ ขาดเสาดินี่นะครับ ขาดเสาแต่ไม่ต้องต่อเสาก็ได้นะครับ เออน่าจะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยเหมือนจริงมากกว่านะครับ นี่นะครับไททานิคไม่ค่อยเหมือนจริงนะครับ ต่อเองเลยนะครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ